สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเรียนหน่วยที่สี่นะครับ หน่วยที่สี่ก็คือ วิชา วัสดุก่อสร้างหน่วยที่สี่นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับเชื้อเพลิง วัสดุหล่อลื่น แล้วก็ วัสดุหล่อเย็นนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูหัวข้อนะครับ เราก็จะรู้ความหมายของวัสดุ ความหมายของเชื้อเพลิงนะครับ ประเภทของเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงแข็ง เชื้อเพลิงเหลว เชื้อเพลิงก๊าซหรือแก๊สนะครับ วัสดุหล่อลื่น วัสดุหล่อเย็นนะครับ เรามาเริ่มกันเลย บทนำนะครับ อ่าเชื้อเพลิงนะครับ เป็นวัสดุที่มีความสำคัญใน ระบบงานอุตสาหกรรมในปัจจุบันนะครับ ซึ่งมีประโยชน์ต่อครัวเรือน ต่อเศรษฐกิจโลก ต่อทุกๆอย่างนะ ปัจจุบันเชื้อเพลิงก็ ทำได้ทุกอย่าง นะครับ มันเลยต้อง มีการ เรียนรู้ให้ความรู้ นิดนึงนะครับ ความหมายของเชื้อเพลิงนะครับ เชื้อเพลิงเนี่ยก็คือ สารใดๆนะครับ เมื่อเกิดการเผาไหม้ จะทำให้เกิดพลังงานความร้อน พูดง่ายคือเชื้อเพลิงเนี่ยเป็นตัวทำให้เกิด ไฟลุกนั่นเอง การเผาไหม้นั่นเองนะครับ ก็องค์ประกอบของเชื้อเพลิงก็จะมีอยู่สาม ใหญ่สามประเภทสามอันใหญ่ๆนะครับ ก็จะมี ออกซิเจน ออกซิเจน เรารู้อยู่แล้วที่เราหายใจนะครับ ความร้อน แล้วก็เชื้อเพลิงสามอย่างนี้รวมกันนะครับ จะเกิดการเผาไหม้ขึ้นมา เขาเลยเรียกว่าการเผาไหม้นะครับ เชื้อเพลิงก็คือแค่เป็นหนึ่งในองค์ประกอบเท่านั้นนะครับ เพื่อให้การเผาไหม้ได้เกิดสมบูรณ์แบบนะครับ ตามรูปสามเหลี่ยมนี้เลย ประเภทของเชื้อเพลิงนะครับ ก็ จะแบ่งเป็นสามประเภทใหญ่ๆนะครับ ในอุตสาหกรรมหรือว่าในใน โรงงานต่างๆนะครับ หนึ่งนะครับ ก็เป็นเชื้อเพลิงแข็ง แล้วก็เชื้อเพลิงเหลว แล้วก็เชื้อเพลิงที่เป็นก๊าซหรือแก๊สนะครับ เชื้อเพลิงแข็งเนี่ย ก็จะได้เป็นหินน้ำมันถ่านโค้กถ่านหิน เชื้อเพลิงเหลวก็พวกแอลกอฮอล์น้ำมันเบนซิน น้ำมันก๊าซ น้ำมันเตาอะไรต่างๆ เชื้อเพลิงก๊าซก็คือก๊าซจาก ธรรมชาติ ก๊าซจากโรงกลั่น ก๊าซชีวภาพ ก๊าซ อะเซทิลีน อะไรพวกนี้นะครับ เรามาดูตัวแรก ตัวแรกนะครับ เชื้อเพลิงแข็ง เอ้ย เชื้อเพลิงแข็งนะครับ ตัวแรกที่เราต้องรู้เลยคือถ่านหิน ถ่านหินนะครับ ถ่านหินเนี่ย ถ่านหินเนี่ยแบ่งออกเป็นห้าชนิดนะครับ หนึ่งครับแบบพีท สองครับแบบลิกไนท์ สามแบบ ซับบิทูมินัสนะครับ แบบสี่ครับ บิทูมินัส แบบห้าครับ แอนทราไซต์ก็คือถ่านหินนะครับ ก็เป็นเชื้อเพลิงที่พูดง่ายคือเหมือนกับมันก็ ถ่านครับ เมื่อติดไฟแล้วก็ จะมีความร้อนกระจายความร้อนไปเรื่อยๆ ในปัจจุบันนะครับแล้วก็ถ่านหินก็จะใช้เป็นเกี่ยวกับผลิตโรงไฟฟ้า โรงไฟฟ้าถ่านหินนะประมาณนี้ ในโรงงานของเรานะครับก็จะมีโรงไฟฟ้าถ่านหินอยู่สองโรง ในโรงงานนะครับ ก็จะมีถ่านหินที่ใช้ในโรงงานอ่ะใช้แบบที่สามกับแบบที่สี่ สามกับสี่นะ เพื่อเอาไว้ตอนสัมภาษณ์งานเนาะใช้แบบที่สามกับที่สี่นะครับถ่านหินเนี่ยเราจะรับจากต่างประเทศ เราไม่ได้รับจากในประเทศของเรา เพราะว่าในประเทศเราเนี่ย คุณภาพถ่านหินมัน มันไม่ถึง มันไม่ถึงหมายถึงว่า เวลามันเผาไหม้ไปแล้วเนี่ยมันมีพิษ ต่อร่างกาย ของสิ่งรอบๆข้างครับ มันเป็นอันตราย ถ่านหินก็ในโรงงานมีสองโรงก็คือ โรงไฟฟ้าถ่านหินก็ เวลา จะมีโรงแรกก็คือโรงแบบ เผาเป็นก้อนเลย เผาเป็นก้อน เผาถ่านหินเป็นก้อนก้อนเลย เอาความร้อนเหมือนเรากินหมูกระทะครับ ก็ร้อนกระจายแบบนั้น เอา แล้วถ่านหินผลิตไฟฟ้าไง ก็คือพูดง่ายคือเหมือนกาต้มน้ำครับ เราเอา ถ่านหินเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงครับ เผากาต้มน้ำ พอเผากาปุ๊บ น้ำเดือด น้ำในกาเดือด ไอน้ำครับ ไอน้ำที่มันเดือดเนี่ยก็จะไปโดนใบพัด ก็จะมีแรงดันครับ ก็จะเป็นหมุนใบพัด ใบพัดตัวนั้นก็จะเป็นเหมือนกับว่ามี ตัวผลิตกระแสไฟในตัว หรือว่า generator อะไรประมาณนี้ครับ เป็นมอเตอร์หมุนติ้วๆทำให้เกิดกระแสไฟขึ้นมา ถ่านหินเรามีหน้าที่แค่เผาให้น้ำเดือด น้ำที่เผาก็เขาเรียกว่าน้ำ เหมือนกับน้ำกลั่นนะครับ แต่ดีกว่าน้ำกลั่นเขาเรียกว่าน้ำเดมิน ต้องเข้าไปในโรงงานนะถึงจะเข้าใจ เป็นน้ำเดมินนะครับ เป็นน้ำที่ไม่มี ไม่มีค่าอย่างอื่น กินก็คือเหมือนน้ำกลั่นนะครับ กินไปไม่มีประโยชน์ คือไม่มีค่าไม่มีสารอะไรทั้งสิ้นนะครับ เขาเรียกว่าน้ำเดมินนะครับ ก็จะมีอยู่สองโรง โรงถ่านหินในโรงงานเรา โรงไฟฟ้านะครับ ก็จะมี เผาแบบเผาที่แบบเผาเป็นก้อนเป็นก้อนบดเป็นก้อนเป็นก้อน โรงก็เป็นบดเป็นบดละเอียดครับแล้วก็ฉีดเป็นฝอยเข้าไป ฉีดเป็นผงเข้าไป พอฉีดเป็นผงเข้าไปเนี่ย พอมันไหม้ปุ๊บมันก็กระจายครับ มันกระจายทั่ว เราก็จะใส่ทรายเข้าไปด้วย ทรายละเอียดครับทรายทรายและทรายชนิดนี้ต้องเป็นทรายจาก พื้น ทรายทรายจากเอ่อ ทรายแม่น้ำครับเป็นทรายที่ ทรายบนบกอะครับ ไม่ใช่ทรายที่อยู่ใต้ทะเล เพราะทรายทะเลมีความเค็มอะไรประมาณนี้ พอถ่านหินมันร้อนทรายก็ต้องร้อนด้วย พอมันร้อนปุ๊บความร้อนมันก็อยู่ได้นานขึ้น อะไรประมาณนี้ แต่ข้อเสียคือเราต้องพอเราเผาไปเรื่อยๆปุ๊บทรายมันก็ต้องมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ก็มีวิธีเอาทรายออกมา เพราะฉะนั้นถ่านหินเมื่อเผาไปปุ๊บมันจะมี พิษพิษมันก็คือควันที่ออกไปครับไอที่ออกไปควันที่ขึ้น เผาไปเหมือนกับที่หมูกระทะปุ๊บจะมีควันที่ลอยออกมา ควันที่ออกไปเนี่ย เราก็จะมีระบบ กรองกรองควันที่ออกไปก็คือการใช้น้ำทะเลครับฉีด ฉีดเป็นฝอย ฉีดเหมือนเป็นม่านน้ำครับเวลามันไปปุ๊บมันก็จะตกตะกอนบ้างอะไรบ้างครับแต่น้ำทะเลตรงนั้นก็จะ ลงมาด้านล่างแต่น้ำทะเลที่เป็นเราก็จะน้ำทะเลเนี่ยมากรองอีกทีนึงก่อนจะปล่อยสู่ทะเลนะครับเพราะฉะนั้น โซนแถวทะเลก็โซนแถวโรงงานก็ ไม่น่าเล่นนะครับน้ำทะเลแต่ก็คือเรากรองเรียบร้อยก็สารพิษก็ลดน้อยลงแล้ว นี่คือถ่านหินนะครับ ต่อมาครับถ่านไม้ถ่านฟืนก็คือเรารู้อยู่แล้วเรื่องกินหมูกระทะเรา ชำนาญอยู่แล้วเรา ก็เผาถ่านเดี๋ยวนี้ก็มียังมีบ้านที่เผาทุ่งเผาถ่านอยู่ปกติ ก็ ปัจจุบันนะครับก็มีการเผาถ่านแบบ ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ยัง ถูกกฎหมายนะครับก็ยังเผาได้นะครับปัจจุบัน ตัวต่อมาครับ ตัวต่อมาก็เป็นไม้เราก็รู้แล้วไม้ก็เป็นเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงแข็งนะครับก็ไม้ตามบ้านตามเรือน เวลาออกไข่ออกป่าก็ใช้ไม้ เป็นวัสดุ ในการทำเชื้อเพลิงนะครับ เชื้อเพลิงเหลวนะครับเชื้อเพลิงเหลวตัวนี้ก็จะเป็นเชื้อเพลิงที่ อืมเป็นเชื้อเพลิง ที่ได้จากการกลั่นน้ำมันนะครับหรือว่า น้ำมันดิบนะครับเขาเรียกว่าปิโตรเลียม ปิโตรเลียมนั่นเอง คือเชื้อเพลิง ที่ได้จากซากพืชซากสัตว์ที่ตายทับถมกันมานานเขาเรียกว่าน้ำมันดิบ จะจะมี สารประกอบเป็นไฮโดรคาร์บอนนะครับ น้ำมันดิบเนี่ยก็จะแบ่งเป็น สามประเภทนะครับหนึ่งก็คือแบบ paraffin base สองแบบ naphtha สามแบบ mixed base สามแบบนี้ต่างกันยังไง แบบ paraffin base คือน้ำมันดิบที่อยู่บนบนบกบนพื้นบนพื้นที่เราอยู่เนี่ย ก็เรียกว่า จะเจอแบบเวลาขุดเจาะไปเนี่ย จะเจอแบบ paraffin base เยอะ จะเจอแบบ paraffin base นะครับ พอกลั่นออกมาก็จะเจอแบบ paraffin base สองครับแบบ naphtha เนี่ยจะเจอในทะเล ทะเลหมายถึงว่า อ่าวไทยอะไรเงี้ยเราขุดไปขุดตามทะเลเนี่ยจะเจอแบบ naphtha สามแบบนี้ก็คือแบบสองแบบนี้ผสมกันก็คือก่อน โลกเราเมื่อก่อนมันเคยมีการ เคลื่อนที่ของเปลือกโลกครับมีการโยกย้าย ไซโตโปกโยกย้ายพอมันโยกปุ๊บก็สัตว์ที่ตายบนบกก็ตาย น้ำท่วมโลกมันก็ลงไปไอสัตว์น้ำก็มาทับอะไรเงี้ยก็เรียกว่าแบบมีเพราะแบบแบบผสมนั่นเอง พอเป็นแบบผสมแล้วเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าเอ้ย ข้อแตกต่างของสามแบบนี้ แบบ paraffin base ก็คือยกตัวอย่างน้ำมันอยู่สองชนิดที่เราเห็นกันปัจจุบัน น้ำมันดีเซลเบนซินยกแค่สองชนิดนะครับ น้ำมันเบนซินกับน้ำมันดีเซล Paraffin base ก็คือ แบบ paraffin base ก็คือยกถ้าน้ำมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลากลั่นออกมากลั่นจากออกจากโรงกลั่นน้ำมันเนี่ย ก็จะได้น้ำมัน เบนซิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีเซล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ แบบนี้เนี่ยก็จะได้ กลับกันครับจะได้ดีเซล แปดสิบ เบนซิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ในประเทศไทยนะครับก็จะมีโรงกลั่นอยู่สองโรง ที่ ชลบุรีกับระยองโรงกลั่นน้ำมันสองโรงเพราะฉะนั้นสองโรงนี้ก็ต้องแยกกันคนละแบบหรืออาจจะกันทั้งสองแบบเลย เพราะฉะนั้นเรา เราเรียน สายปิโตรเคมีสายพวกประมาณพวกนี้ เราก็ต้อง จะทำงานเราก็ต้องเลือกโรงที่มัน ที่มันเหมาะกับ กับ สภาพเศรษฐกิจยกตัวอย่างเช่น สมมุติโรงที่ระยองนะครับผลิต แบบ paraffin base โรงที่ชลบุรีผลิตแบบเนฟ สมมุติว่าปีนี้เขาบอกว่าเออ ลดการใช้รถกระบะอะไรประมาณนี้แสดงว่า คนก็ต้องการน้ำมันแบบพาราเยอะแสดงว่าบริษัทที่ระยองก็ต้องรับพนักงานเพิ่ม รับเพื่อผลิตน้ำมันเบนซินอะไรแบบนี้ แต่พอ หมดไปสี่ปีรัฐบาลบอกว่าเอ้ยต้องการ อยากขี่รถอยากให้ขี่รถเบนซินรถแบบดีเซลควันมันดำอันตรายมีผลมีพิษอะไรเงี้ย แบบนี้ คนก็จะต้องลดลง คนก็ต้องมาย้ายไปย้ายมาก็คือ ก็คือพูดง่ายๆคือก่อนจะเลือกโรงกลั่นหรือเลือก ที่ทำงานเราก็ต้องดูด้วยว่า สถานการณ์แต่ละ จังหวะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเชื้อเพลิงเหลว ประมาณนี้นะครับเชื้อเพลิง อ่าต่อมานะครับในโรงกลั่นในเวลากลั่นเชื้อเพลิงเหลวก็จะเป็นเบนซินน้ำมันก๊าซน้ำมันเตาแล้วก็แอลกอฮอล์เพราะฉะนั้น เราผลิตแอลกอฮอล์ได้ด้วยการกลั่นน้ำมันเราก็มีแอลกอฮอล์ในตัว เพราะฉะนั้นนะครับช่วง มีโควงโควิดอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ น้ำมันราคาก็จะลดลงนะครับแต่ว่าแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นแสดงว่า เราก็ยังไม่ได้ขาดทุนด้านการค้าเพราะฉะนั้น เราสบายใจได้นะครับ ว่า สายปิโตรเลียมหรือสาย เกี่ยวกับน้ำมันพวกนี้ก็ยัง อยู่ได้ปลอดภัย ตลอดกาลนาน นะครับ เรามาดูอันนี้ก็คือเป็น แข็งและนี่เหลวไปแล้วต่อต่อมาครับ เป็นก๊าซหรือเป็นแก๊สนะครับ ก็คือ เชื้อเพลิงเนี่ยเราไม่ได้เจาะลึกกันเยอะนะครับเราก็เอาแค่พื้นๆไปดูนะครับ เอาแค่พื้นๆไปให้เรียนรู้ เพราะเดี๋ยวถ้าไปเจอวิชาเกี่ยวกับเชื้อเพลิงและวัสดุหล่อลื่นโดยตรงก็เรียนลึกเขา เชื้อเพลิงแก๊สนะครับก็ เป็นเชื้อเพลิงที่ เรารู้จักอยู่แล้วนะครับเป็นลำความร้อนเหมือนกัน เชื้อเพลิงแก๊สเนี่ยก็ จะมี ก๊าซธรรมชาตินะครับ เอ็น จี วี นะครับ ก๊าซชีวภาพก๊าซอะเซทิลีนแล้วก็แก๊ส แอล พี จี ที่เรารู้จักใน liquid ก็ เชื้อเพลิงก๊าซหรือแก๊สตรงนี้ เชื้อเพลิงก๊าซแล้วกันที่เราเจอก็คือจะได้จากสองที่หนึ่งก็คือเวลาเราไปขุดน้ำมันดิบ เสือกไม่เจอน้ำมันดิบ เจอแต่ก๊าซออกมา ก๊าซตรงนั้นนะเมื่อจุดไฟปุ๊บติดเลยไม่ต้องผ่านกันกัน ก๊าซตรงนั้นนะครับจะอยู่ในถังถังเก็บก๊าซ ถังเก็บก๊าซจะเป็นถังใหญ่ๆเป็นถังเก็บก๊าซเลยถังนั้นคือเก็บก๊าซอย่างเดียว ก๊าซธรรมชาติ คือ เอ็น จี วี นั่นเอง ก๊าซตัวนั้น เป็นก๊าซธรรมชาตินะคือจุดไฟปุ๊บติดเลยเขาเรียกว่าก๊าซธรรมชาติ แต่อีกก๊าซตัวนึงที่เราเจอบ่อยๆคือก๊าซ แอล พี จี แอล พี จี เนี่ยจะได้จากการกลั่นน้ำมัน เมื่อเรากลั่นน้ำมันแล้วเนี่ย เมื่อเรากลั่นน้ำมัน ชั้นบนสุดนะครับก็จะได้ก๊าซออกมา ก๊าซ แอล พี จี ก๊าซ แอล พี จี ตัวนี้ เราก็จะมาใส่ในก๊าซไอ้หนังก๊าซปตทอะไรประมาณนี้ก๊าซ แอล พี จี แต่เป็นสถานะเป็นของเหลว ก๊าซตัวนี้นะครับก๊าซ แอล พี จี เพราะฉะนั้น ก็จะ ก๊าซพวกนี้ก็จะมีอยู่สองที่ ได้จากโรงแยกก๊าซ โรงแยกก๊าซนะครับ คือแยกก๊าซเป็นก๊าซธรรมชาติอะไรเงี้ยคือไม่ไม่ต้องกลั่นอะไรเงี้ยเป็นก๊าซมาเลยเรียกว่าก๊าซธรรมชาติ สองนะครับ ได้จาก โรงกลั่น จะเป็น แอล พี จี ก็เป็นก๊าซที่ได้จาก การกลั่นน้ำมันเพราะฉะนั้น ก็แยกเป็นสองประเภทแบบชัดเจน วัสดุหล่อลื่นนะครับใน อุตสาหกรรมนะมันต้องมีการขับเคลื่อน การขับเคลื่อนเนี่ยมันก็ต้องมีการเสียดสี การเสียดสีเนี่ยก็คือเหล็กเกิดการเสียดสีเกิดความร้อนนะครับเราต้องมีวัสดุหล่อลื่นขึ้นมา วัสดุหล่อลื่นนะครับก็ แบ่งเป็นหลายๆประเภทนะครับ ในโรงงานส่วนมากก็จะใช้วัสดุหล่อลื่นที่เป็น น้ำมันเป็นของเหลวอะ น้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรแบบนี้เขาเรียกวัสดุหล่อลื่นแบบน้ำมัน ที่ได้จากแร่หรือปิโตรเลียมนะครับและอีกชนิดนึงที่เราเห็นบ่อยๆก็คือ กึ่งของเหลว ก็คือพวกจาระบีนั่นเอง วัสดุหล่อลื่นที่ได้จากจาระบีนะครับ การหล่อลื่นคือ ก็ช่วยในการลดระบายความร้อนด้วย ช่วยให้อายุงานของ วัสดุชนิดนั้น อยู่ทนอยู่นานอะไรขึ้นมา นี่คือหน้าที่ของวัสดุหล่อลื่น วัสดุหล่อเย็น หล่อเย็นนะครับ จะหล่อเย็นด้วยอากาศ หล่อเย็นด้วยน้ำ แล้วก็หล่อเย็นด้วยน้ำมัน หล่อเย็นด้วยอากาศก็คือ หล่อเย็นด้วยอากาศก็คือ ยกตัวอย่างเช่นรถมอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์เวลาวิ่ง วิ่งแล้วก็โดนลมครับ เครื่องมันร้อน โดนลมเขาเรียกว่าหล่อเย็นด้วยอากาศ คือมีลมพัดตลอด ตุ๊บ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 แบบนั้นคือ หล่อเย็นด้วยอากาศธรรมชาติเลยเห็นชัดๆ หล่อเย็นด้วยน้ำก็คือระบบหม้อน้ำรถยนต์ ระบบหม้อน้ำ หม้อน้ำก็คือยังไงเออ ก็ยกตัวอย่างเช่นโรงงาน โรงงานเรามีสองฝั่ง ฝั่งนึงเป็นฝั่งผลิต อีกฝั่งนึงเป็นฝั่งระบายความร้อน ระบายความร้อนไงก็ท่อหน้าโรงเรียน พอ พอน้ำมัน พอมันก็คือในแผ่นนะครับ แล้วก็ มีการเผา เผาน้ำมัน เผาปุ๊บ แผ่นก็ต้องร้อนใช่ไหมครับ รอบแผ่นเนี่ย รอบแผ่นจะมีพวกน้ำ น้ำ น้ำ คอยระบายความร้อนอยู่ พอน้ำระบายความ พอน้ำเจอความร้อนเป็นอย่างน้ำเดือด น้ำเดือดปุ๊บน้ำก็จะละ พอน้ำเดือดปุ๊บมันจะกลายเป็นไอ ลอยขึ้นฟ้า ลอยขึ้นบนปุ๊บ แล้วมีท่อดูดวิ่งผ่านมาจากฝั่งนู้นวิ่งผ่านหน้าโรงเรียนเรามาป๊าบมาอยู่ฝั่งนี้ เมื่อไอ ไอมันร้อนๆ เมื่อเราโดนดูดมาปุ๊บ พอมันดูดมาฝั่งนี้ปุ๊บฝั่งนี้จะมีพัดลม พัดลมระบายความร้อน พอเป่าไอตรงนั้น ไอตรงนั้นที่ร้อนๆเนี่ย เมื่อไอร้อนๆเจอความเย็นนะ จะเกิดการควบแน่น แค่จะกลายเป็นของเหลว ควบแน่นยังไง ยกตัวอย่างเช่น เราหุงข้าวครับ หม้อหุงข้าวเรามีรูเล็กๆอยู่บนฝาหม้อหุงข้าว ไอร้อนๆตรงนั้นนะครับ เมื่อมัน ลอยออกมามันก็จะหายไป แต่เมื่อเราเอามือเราไปลอง มือเราจะไปหยดน้ำ เพราะฉะนั้นนะครับ ความร้อนๆ ไอร้อนๆเนี่ย เมื่อเจอความเย็นแล้วจะกลายเป็นของเหลวในธรรมชาติ น้ำตรงนั้นก็ไอตรงนั้นก็จะกลายเป็นของเหลว พอเป็นของเหลวปุ๊บ เราก็จะดูด ไอตรงนั้นนะครับ ย้อนกลับไปเข้าแผ่นเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นน้ำในแผ่นก็จะ ระบบระบายความร้อนแบบน้ำจะเป็นระบบปิด ปิดก็คือ ใช้จนกว่าน้ำจะแห้งครับ แต่ว่าน้ำก็วนอยู่อย่างนี้แหละ ถ้าท่อไม่รั่วอะไรเงี้ย น้ำไม่แห้งครับ ระบบระบายความร้อนในน้ำมันก็คือ อย่างเช่นรถมอเตอร์ไซค์ของเรา รถยนต์อะไร รถวิ่งๆอยู่ ทำไม เอ๊ะ ทำไมเครื่องไม่น็อก ทำไมอะไร เพราะว่ามีน้ำมัน น้ำมัน น้ำมันเครื่องครับ หล่อลื่นอยู่ หล่อเย็น หล่อลื่นอยู่ เขาเลยเรียกว่าระบบหล่อเย็น ไม่ให้เครื่องมัน หยุด ก็ประมาณนี้นะครับ บทนี้ก็ คร่าวๆประมาณนี้ขอบคุณครับ